เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ขันขาดหมด เลื่อยตัดหมด ใช้เลื่อยตัด
ครับ
ขันขาดใช้บล็อกลมขันขาดเลย
น็อตนี่หล่นอยู่ตรงที่ขโมยลักไปใต้เครื่อง
ใต้เครื่องเลยครับตรงขโมยลักเลยครับ
ครับ
เกษตรกรผู้มีความเดือดร้อน เกี่ยวกับ อุปกรณ์ในการทำเกษตรสูญหายครับผม เพราะว่า ในการสูบน้ำของผมมีการน้ำมีการทำเกษตรมีทำการเกษตรแล้วก็สูบน้ำออกจากโครงการ เพื่อไม่ให้ท่วมพืชผลทั้งหลายแหล่สูบแล้วก็ติดกับขอบถนน เครื่องตั้งสูบอยู่ แต่ พอมาดูอีกทีก็เครื่องได้หายไปแล้วเหตุเกิดอย่างนี้ก็คือเที่ยงคืนเนี่ยเรายังมาดูเครื่องติดอยู่เลยเที่ยงคืนของวันที่เก้านะครับ
ครับ
เครื่องยังติดอยู่เลยพอหลังจากวันพอหลังจากเที่ยงคืนแล้วเนี่ยฝนก็ตกลงมาพอฝนตกลงมาออกมาอีกทีหนึ่งก็ไม่มีเครื่องแล้วครับ
ครับ
นี่คือเป็นผลที่ทำให้เราต้องแบบ ตัดแข้งตัดขาเราเลยแล้วคิดดูจะเอาเครื่องที่ไหนสูบน้ำในขณะที่น้ำกำลังท่วมสวนอยู่ขนาดนี้ครับ
ครับเป็นเครื่องยี่ห้ออะไรครับ
เป็นเครื่องยี่ห้อยันม่าร้อยหกสิบแรงครับผม
ร้อยหกสิบแรงม้า
แล้วยืมของเขามาด้วยครับผม
ครับ
นะเป็นการยืมของหลวงมาด้วยครับเพื่อจะทำการให้จบเพียงจะเสร็จอยู่แล้วครับผมแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย
แล้วได้ไปแจ้งความไว้ที่ไหนครับ
แจ้งความไว้ที่สภ.ของเอ่อลำลูกกานะครับผมได้มีใบแจ้งความมาแล้วนะครับก็อยากจะวอนผู้ที่ เอาไปนะครับพูดกันตรงๆเลยดีกว่าเห็นใจนะครับที่ไหนก็ได้นัดมาโทรศัพท์มานะครับอยากได้ของคืนแค่นั้นเองเพราะไม่ใช่ของผมเป็นของหลวงครับผม
อ๋อเป็นเครื่องยืม
เป็นเครื่องยืมของอบต
ทางราชการใช่ไหม
ใช่ครับผมมาครับผมแล้วก็มาใช้มาสูบสูบเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้คืนเลยยังใช้ขนาดติดอยู่เลยก็ถอดทั้งเครื่องติดติดอยู่เลยครับผม
อืม ครับ
ก็ขอขอบพระคุณมากครับที่เห็นใจเกษตรกรที่มีความเดือดร้อนมากครับผมขอบพระคุณมากครับผม